สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาโชว์แล้วนะคะว่าเสร็จแล้ว วงการน้อยๆไม้ไผ่หอยสังนี่เห็นไหมคะว่ามันเขาทำเป็นแบบเหมือนว่าเหมือนเฟรมอะค่ะเพื่อนๆทำเหมือน เหมือนกับ อะไรอะทำเป็นหน้าต่างหน้าต่างเลยสำหรับนกไว้ถ่ายรูปชิลๆกับเพื่อนๆฝูงใครๆใครๆที่มานะคะ เราก็จะได้มานั่งมุมนี้กัน มุมเนี้ย ใช้เวลานานมากกว่าจะเสร็จ ปูหนอนอันนู้นนี่นั่นก็ ใช้เวลาเยอะเหมือนกัน แต่แบบเสร็จแล้วมีความสุขมากค่ะ เดี๋ยวนกจะพาดูว่างานมันดีแค่ไหนนี่ค่ะ เขาจะทำเหมือนเฟรมเป็นรูปเห็นไหม ทำอันนี้ขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วก็ ทำแบบนี้เลย นี่ สวยมากเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อะไรเสร็จก็ดีใจเนาะ ดีใจมากที่มันเสร็จผลงาน อันเนี้ยที่บอกให้ฟังนะคะ เขาก็จะเอาเขาติดสกรูนะคะเพื่อนนี่ค่ะเนี่ย แปะติดแล้วก็หมุนเข้าไป เพราะว่าไม้ไผ่ที่มันมานะคะ มันมาเป็นแบบแผงๆนะคะ เราก็ต้องมาตัดเพิ่มนะคะ ใคร ใครชอบแผงเล็กแผงใหญ่แล้วก็ตัดเพิ่ม ก็จะเป็นมุมบาร์บีคิวกัน มุมนี้นก อาจจะลงจากุชชี่ตรงนี้ นี่ค่ะ มุมกว้างๆนี่เป็นแบบนี้ค่ะ มุมกว้างชอบมาก มาเรียไปไหนคะ นี่ค่ะ มุมกว้างๆมาเรีย มาเรีย ยังไม่เสร็จดีนะคะ นกสั่งดอกไม้มาลงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้ เพิ่มเติมกันค่ะทุกคน มันก็จะมีความสวยงามและสดใสนี่ค่ะ ใครชอบไอเดียแบบนี้นะคะ เอาไปทำตามได้นะคะ มุมแบบนี้ ห้องนู้นก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อีกห้องหนึ่ง ของนกก็จะเป็นปาร์ตี้ฝั่งสอง เป็นสองฝั่งปาร์ตี้ค่ะ จะเป็นฝั่งนี้ outdoor แล้วก็ indoor ตรงนู้นค่ะ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนี่เห็นไหมรกเต็มเลย แต่ว่า หวังว่าปีนี้เสร็จแน่นอน หวังอีกแล้วหวังอีกแล้ว หวังว่าปีนี้เสร็จแน่นอนวะ อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้ค่ะทุกคน ดูดูดู ข้างในนี้ เกือบแล้วเกือบแล้ว อะไรก็เกือบแล้ว อันนี้ก็ต้องรถ ขยะแบบนี้นะคะ ก็ต้องจ้างรถมาขน แค่เนี้ย แค่เคลียร์ขยะ พวกนี้ก็น่าจะเป็น 1,000-2,000 ปอนด์นะคะ เพราะว่ามันต้องรถมาทีละคันเนาะ ไอ้ตอนเนี้ยไอ้ค่า skip อ่ะมันขึ้นแพงมากค่ะ แต่ก่อน skip หนึ่ง กี่ร้อยเอง เดี๋ยวนี้ขึ้นมาแบบ double double เลยค่ะ นี่ค่ะ ของพวกนี้ก็ต้องทิ้ง ทุกอย่างที่นี่นะเสียเงินหมดนะคะ ไม่ได้แบบว่าไม่มีอะไรไม่เสียเลยทิ้งขยะเอาขยะไปขนอะไรเงี้ย ทุกอย่าง ก็นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ใกล้แล้วใกล้แล้ว รูปร่างต้องมาแล้ว ความฝันใกล้เป็นจริงแล้วนี่ค่ะ มุมนี้เป็นมุมเอเชียของเรา ดอกไม้ต้นไม้ต้องเข้าเลยนะคะ สปอนเซอร์ <laughs> สปอนเซอร์ต้องมาเลยนะคะ ต้นไม้ต้องมาเลยนะคะไอ้มุมนี้อ่ะมันเป็น นกอยากทำให้มันสองฝั่งก็คือ อันนี้เขาปิดไว้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องให้ใครเห็นเป็น private เลย มุมนี้ต้นไม้ต้องเข้าแล้ว ต้นอะไรเข้าดีนะ มุมนี้นะ สวยมาก เราจะรอดูพร้อมกันค่ะเพื่อน รอลุ้นพร้อมกันว่า จะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าจากที่นกดูอ่ะ นกชอบมาก สวยมากค่ะ ให้ที่หนึ่ง ให้ที่หนึ่ง ตอนนี้ สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานเลยทุกคน วันนี้ นกจะมาแบบมาโชว์หลังบ้านว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ทุกคนเนี่ย อันเนี้ยเขาเพิ่งจะทำไปสักหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวนกจะให้ดูว่า ปีเนี้ยทุกอย่างน่าจะเสร็จเป็นความตื่นเต้นมาก รู้เปล่า เพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ย คือก่อสร้างแล้วค้างไว้มาหลายปีแล้ว คือ ทั้งโควิดด้วย เงินด้วย <laughs> เงินเนี่ย เงินนี่สำคัญ แล้วก็ช่าง ช่วงหน้าร้อนนะสำคัญมาก ช่างหาไม่ค่อยได้ ไม่ฉะนั้น ถ้าช่างแพงแล้ว ค่าของ ปีนี้ค่าของขึ้น2เท่านะคะเพื่อน ถ้าใคร นกจะเล่าให้ฟังว่าถ้าใครแบบว่า ทำก่อสร้างจะรู้ว่าปีนี้ของขึ้นราคาแบบว่า เกือบ2เท่าอ่ะของปีที่แล้ว มีบางอย่างที่ขึ้นไม่เยอะ แต่ว่ามีบางอย่างที่ขึ้น ประมาณ 70-80% ค่ะ ถือว่าแพงมาก วัสดุปีนี้แพงมาก แล้วก็ ไอ้ตรงเนี้ยนกอยากแบบ ได้ฟีลแบบเอเชียแบบบ้านเราบ้านเราหน่อยอะไรเงี้ย ก็เลย เป็นแบบนี้มา ดีไซน์กันมา หลายวัน หลายเดือน หลายปี เพราะว่า มัวแต่ตีกันกับคุณพ่ออยู่ <laughs> ตีกัน <laughs> ตีกันอยู่ เพราะว่าอะไรป่ะ คือคนนึงอะอยากได้อีกอย่างหนึ่ง คนนึงอยากได้อีกแบบนึง คือทุกคนรู้นะว่าการสร้างบ้านอะ มันอะไรอะ มันแบบว่า มันต้องทะเลาะกันอะบ้านไหนไม่ทะเลาะกันแต่แปลกนะคะทุกคน <laughs> ถ้าบ้านไหนไม่ทะเลาะกันนี่แสดงว่าเออคุณคะเชิญเลยค่ะ แต่บ้านเนี้ย ไม่จบค่ะ บ้านนี้ไม่จบนะคะ ว่า ฝั่งเนี้ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนกจะเล่าให้ดูนะคะ อันมันเป็นสองชั้นนะคะเพื่อนก็คือ อันเนี้ยเขาทำไม่นี่ก่อน เพราะว่าต้องกั้น คือคุณรู้ไหมเวลานกอาบแดดอะมีคนบ้านฝั่งนู้นนะแอบดู นกก็เลยเอางี้ดีกว่ามากั้น ตรงนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายอะไรยังไงก็แล้วแต่ใครชอบนะ อันนี้มันเป็นไม้อัดที่แบบอัดแต่จริงๆแล้วว่านกชอบนกชอบอันนี้มากเลยนะเนี่ย รู้ไหมเนี่ย โอเคแค่นี้ค่ะไปพูดตัวปิด
Body.
โอเค เรามาโชว์กันแบบ ตรงนี้นะคะ มัน ตอนแรกอะจะทำแค่นี้ แต่นกก็อยากได้สูงกว่านี้ ตอนนี้ก็เลย มีความสุขมาก ถือว่า อะไรนะคะ ถือว่าแบบ มุมเนี้ยอยากตั้งอะไรที่แบบ แนวบ้านๆเราหน่อย หลังคานี่เป็นหลังคาโปร่งนะคะเพื่อน เดี๋ยวดูกันว่าตอนเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้เสร็จแค่ครึ่งหนึ่ง คือตรงนี้นะคะ ใช้ช่างใช้งบประมาณทุกคน เพราะว่าอีตัวลูกหนอนเนี่ย มันต้องขุดไปประมาณ ศอกหนึ่งอะค่ะ ลูกหนอนตรงเนี้ย ขุดออกไปศอกหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายอีกแค่ตรงนี้นะคะเพื่อน น่าจะประมาณ คร่าวๆนะจะประมาณเกือบ 2-3 พันปอนด์ดูแค่นี้นะ ไม่ได้เยอะนะ แต่แบบ ความที่เขาขุดลงไปเขาใช้ไอ้รถแทรกเตอร์นะคะ ขุดลงไป แล้วมันก็ประมาณเนี้ย3 เมตร 3 คูณ 3หรืออะไรประมาณเนี้ย แล้ว เขาต้อง ฝังดินฝังนู่นฝังนี่ฝังนั่นได้แบบไม่เกี่ยวกับโครงนี้นะอีโครงนี้ต่างหากนะคะอีพวกนี้ซื้อมา ต่างหาก ฝ้าเฟอร์อะไรพวกเนี้ย ก็คือนกว่าอังกฤษน่ะมัน อะไรอะค่าใช้จ่ายในการทำบ้านอะแพงมาก คุณไม่ต้องแปลกใจเลยนะว่าทำไมคนเขาไม่ทำกัน เพราะว่า มันแพงแล้วมันก็ ลามลามไปเรื่อยๆค่ะ ลามไปเรื่อยลามลามอ่ะ นี่อันนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ นกมีความอยากได้อีตรงเนี้ยเป็น จากุชี่แบบ นั่นหน่อย แต่ว่าดูแล้วยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นจาไหน มันจะเป็นจาไหนนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็เดี๋ยวรอชม อันที่เสร็จแล้ว ใน วิดีโอต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ ไปเท่านี้ก่อนค่ะ ตอนนี้แบบว่า feel แบบฟินมากเลยทุกคน ฟินมากแบบเหมือนอยู่บ้านเราอะ feel แบบเข้าใจไหม feel เอเชีย feel บ้านเราอะ feel บ้านนอกอะทุกคน feel บ้านนอก โอเคนะคะ วันนี้ไปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย